สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลฮานอยประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็เข้ามาเพียงเฉพาะ ตัวเจาะแล้วก็ตัวฟันฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอยพิเศษและ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งหกนะครับ และหนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์หกนะครับ และศูนย์เจ็ดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟัน หนึ่งให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับฟันให้ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งสามนะครับ และ หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์สามนะครับและ ศูนย์สองนะครับ สามตัวนะครับหกชุดนะครับ สี่หนึ่งเก้านะครับ สี่หนึ่งสามนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์สามนะครับ และ สี่ ศูนย์สองนะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับผมขอวาง เก้า และก็สี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ เก้าห้านะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าสามนะครับ เก้าเจ็ดนะครับ และ เก้าหกนะครับ สี่เก้านะครับ สี่ศูนย์นะครับ สี่สามนะครับ สี่เจ็ดนะครับ และ สี่หกนะครับ ฮานอยปกตินะครับผมฟัน เก้าให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับฟันให้เก้าห้านะครับ เก้าศูนย์นะครับ และ เก้าสามนะครับ สี่ศูนย์นะครับ สี่สามนะครับและ สี่เจ็ดนะครับ สามตัวหกชุดนะครับ แปดเก้าห้านะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าสามนะครับ แปดสี่ศูนย์นะครับ แปดสี่สามนะครับ และ แปดสี่เจ็ดนะครับ มาดูนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ มีเขียนเป็น ภาษาอังกฤษให้นะครับ เลขเด่นนะครับผมขอวางไว้เป็นหก และก็สองนะครับ ตัวเจาะนะครับ หกสามนะครับ หกแปดนะครับ หกศูนย์นะครับ หกห้านะครับ และหกเจ็ดนะครับ สองสามนะครับ สองแปดนะครับ สองศูนย์นะครับ สองหกนะครับ และ สองเจ็ดนะครับ ฮานอย วี พี นะครับ ผมฟันศูนย์ให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับฟันให้ หกศูนย์ หกห้า และ หกเจ็ดนะครับ สองสามนะครับ สองหกนะครับและ สองเจ็ดนะครับ เจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดหกห้านะครับ เจ็ดหกเจ็ดนะครับ เจ็ดสองสามนะครับ เจ็ดสองหกนะครับและ เจ็ด สองเจ็ดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ก็ขออวยพรให้ถูกหวย รวยๆนะครับขอบคุณครับ